คลิปนี้มี QU 32 ด้วยครับผม โว้เยอะแยะมากมายครับ นี่เขาเรียกอะไร ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ที่รักและเคารพทุกท่านครับผม วันนี้ก็อยู่ที่ร้านอาจารย์ลักษณ์เหมือนเดิมครับผม โทรตามตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมมัวแต่เล่นตัวอยู่ยังไม่มานะครับผม <laughs> ไม่ใช่ว่าดังแล้วไม่มานะครับ มัวแต่เมาอยู่ครับพี่น้อง <laughs> อาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะโทรตามตั้งแต่เมื่อวานแต่ไม่มาสักที
ครับ
เล่นตัว
นะเล่นตัว
มัวแต่เมา
ดาราดารา
<laughs> อีไม่ใช่ดังหรอกมัวแต่เมาอยู่อ๋อ
นี่
ของดีของถูก
18 นิ้วครับโทโบ
เทอร์โบหน้าโค้ง
ครับ
อู้เจ๋วๆเลย
4 ใบ 3,500ครับ
4 ใบ 3,500
ครับ
เนี่ยตัวเนี้ยยังปึงปังอยู่เลยเนี่ย
อันนี้ก็ซื้อมายังไม่ถึง 2-3 เดือนเลย
แต่พวกนี้ก็มีรอยถลอกนิดนึง
ใช่ครับขายตามสภาพนั่นแหละครับ
แต่ก็ยังสวยอยู่นะนี่
ครับ
เอาไปเข้าขอบเหล็กนี่โป๊ใหม่นี่แจ๋วจ้าบเลยนะ
สวย ใช่4 ใบ 3,500
4 ใบ 3,500 ไซส์เดียวกันเลยนะ
ไซส์เดียวกัน ขนาดเท่ากันหมด
เทอร์โบ 18 นิ้ว
หน้าโค้งด้วยครับ
หน้าโค้งด้วยนะครับนี่ดูความสวยครับพี่น้อง ใครที่มองหาของถูกจัดได้เลยครับผม
นี่เสียงกลางครับ
เอาเสียงกลางตากแดดทำไมนี่เอาเข้ามาหน่อยเร็ว
ยังไม่มีที่เก็บ
<laughs> เอาเข้ามาก่อนเอาเข้ามาก่อน
อ่ะ
ไม่ออกไปหรอก <laughs> นะยังไม่ส่างดีเจอแดดไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นลม
อันนี้มีขาลูกยางข้างล่างด้วย
อ๋อตัวนี้จะมีเบ้ามอนิเตอร์ด้วย นี่อ๋อไม่ใช่
นี่เบ้าไอ้ลูกยาง
จะเป็นเบ้าลูกยางตั้งได้มือจับ
มีอยู่ 2 ใบ
มีอยู่2 ใบ
สภาพมือหนึ่งเลย พร้อมบาแขนนะครับ ใบละพัน
โอ้ใบละพัน สวยๆแบบนี้เลย
ครับใบละพัน
มือจับเหล็ก 12 นิ้ว
ครับ
1x1
ครับ
ปากมันเป็นแบบไหน
นี่แบบนี้เลยแบบนู้น
อ๋อนู่นเป็นแบบนั้นเลย
แบบเดียวกัน ครับ
อันนี้ให้ใบละพัน
ใบละพัน
2,000 นี่แถมเฟรม
ใช่2,000แถมฟรี
จัดโลดจัดโลดเนาะ
นี่ มาเลย
ไปที่เสียงตัวไหนดี
นี่
สายไฟ
สาย
สายตัวไหนเอาขาโต๊ะก่อนขาโต๊ะผมได้เนี่ยนะ
นี่ อันนี้เขาเอาแล้ว
อ๋อ
นี่เขาเอาแล้ว
อู้นี่นะครับคิดถึงเลย
นี่เขาหาอันนี้กันไง
เอาไปทำไม
ไง ไปทำ
ตะบอง
พระพุทธรูป
<laughs> เอามันมีเกลียว
ไอ้ มันมีเกลียวไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ อันละ200
อันละ200 บาท
เด็กเด้อพี่น้อง
ไม่ใช่ไม้พยุงนะ
นั่นนี่สายอันนี้
<laughs> อ๋อสายสีขาว
ไม่รู้ยี่ห้ออะไรหรอก
ไม่รู้ยี่ห้ออะไรเหมือนกัน
ขายหมดนี่แหละ1,000เนี่ย
เอามันเป็นกระเท่นกระท่อนด้วยยังไง
ใช่หัวหลีด นี่หัวหลีดอย่างดี
หมดนี้1,000
ครับ
เอา
น่าจะใช้ดีนะตัวนี้
โอ้นะคุ้มเลย
นะ1,000
นะครับ
อันนี้
อันนี้อะไรนี่
นี่สายลำโพง นี่อันนี้500
อันนี้500 บาท
นี่500
อันนี้มันเป็นสายอะไรอ่ะ 2 4 4 โคนะนี่
สี่ เส้น ใช่สี่คอ
โอ้4 คูณ 2แล้วมั้งนั่นน่ะ
น่าจะใช่
ใหญ่นะนั่นน่ะ
มันหาไม่เห็นแล้วโอ้นี่ นี่ไง
ผมว่าใช่
4 2.5
โอ้ยาวน่าจะประมาณเกือบหลายเมตรอยู่อันนี้ 500เอาสายไม้
ยาว มาแล้วครับ สาย
สายไม้สายสัญญาณ
อันนี้เลย ขายรวมเลยเนาะง่ายดี
เอามา1อันอันนี้ยาวอยู่นะ
2
เอา2อัน
3
เอา3อัน เอามาแถมเลย
นี้ อันนี้หออัพพินอม
เอา4อัน เอา5อัน
อันนี้ไม่รู้สายอะไร
โอ้แถมหมดนั่นแหละ
มันนี่แหละ
กระยองกระยังเนี่ยเอาหมดนี้กี่บาท
1,000
1,000 เดียว รู้เรื่อง
เดียว
นู้นนะ
นี่
ปลั๊กไฟ
อันนี้ปลั๊กสายเมน
2คูณ อะไร 2.5 ไหมลูกพี่
2 คูณ 4
2คูณ2หรือ2คูณ4
2 คูณ 2เลยนี่หัวมันเล็ก
อ๋อ2คูณ2มีปลั๊กแล้วก็มีตัวโหลดตัวนี้ตัวนี้ยาวอยู่นะ
มีปลั๊ก ใช่ ยาว
อันนี้กี่บาท
500
500 บาท
ครับ
อ่ะไปตรงนี้หน่อย
500นี่อันนี้ยาว
อัน นี้ยาวใช่ไหม
ใช่
อันนี้ม้วนเดียวเลยว่ามีต่อไหม
น่าจะ2ม้วนนะ อยู่ในนี้เลย
อ๋อนี่แต่ว่าเป็น4คูณ 2.5 แน่นอน
ขายหมดนี้เลย เอาทั้งหมดนี้แหละนี่
นี่หมดนี่3กองเนี่ยนะ
ใช่จะ3กองแล้วนี่
น่าจะ 3มัดนะตัวนี้เนี่ยมัดละประมาณน่าจะเกือบ20
มันยาว ใช่
เมตรนะ
25ได้อยู่
เอา
อันนี้หมดนี้ 2,000
หมดนี้ 2,000 บาท
ครับขายเป็นหมดนี้แหละ 2,000 ครับง่ายๆเลย ครับ
โหดๆเลยเดี๋ยวนี่ตู้ลำโพงก่อน
แล้วก็นี่ เล็ก
เอาเหล็กก่อนบ่
นี่ดิเล็ก
เหล็กไม้
มีฝาครบ
มีฝาครบไหม ฝาปิดยังไง
เลย ปิดเหมือนนี่ไง
อ๋อนี่ฝาเขานะ โอ้นี่เขามีแบบเป็นเหมือนเข็มขัดอย่างดีเลย
แบบนี้ ครับ
อ่ะเหล็กตัวนี้น่าจะเกือบ12 ยูอ่ะ
ขาย700
700 บาท
700
ฝาครบ
ฝาครบปิดพร้อมหูยกเลย
จิกจกออกแล้วครับพี่น้องเอาไปที่
หม้อ
Step Down
นี่
Santa
อันนี้60 แอมป์
60 แอมป์บ่
ครับใช้งานได้ปกติ
ครับผม
อันนี้ขาย3,500
3,500 บาท
ครับ 3,500ครับ
60 แอมป์นะ
อันนี้
อ่ะเสียงกลาง
เสียงกลางนี่มือหนึ่งนะ
เอาทำไมว่ามือหนึ่ง
แต่ขายมือสอง
ทำไมอย่างนั้นนะ
นี่ดูอ่ะมีรูไหมนี่
อ๋อยังไม่ได้ใช้งานเลย
ยังไม่ได้เจาะเลยนี่
มือหนึ่งเก๋าเก็บ
มือหนึ่งเก่าเก็บ
ตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊ม
แต่แกงปั๊มด้วย
12 นิ้ว
สวย มันจะมีเหล็กสลักด้วยนะแต่ผมยัดไว้ในตู้แถวๆนี่แหละไม่รู้ตู้ไหน
ใส่ มันมีเฟรมมาไหม
เฟรมไม่มีมีแต่ไอ้สลักมันมี
อ๋อได้มา6ใบ
ครับ
เราขาย
ก็ ขาย ใบละ 1,650 บาท
1,650 บาทตะแกรงปั๊มด้วย
ครับ ครับมีทั้งหมด6ใบ ก็
สวยๆเลย
ทักแชทเข้ามา
ครับ
มีไฟอันนี้ด้วยนี่
ฟังนี้หมดยัง
นะ
ไฟอะไรครับ
นี่ไงไฟอันนี้
ตัวไหนครับผม
ไฟอะไร
ไหนอ๋อโหลดไฟ
อันใหญ่ๆ
อันนี้โหลดละ
หลอดละ40 บาท
40 บาท
มีทั้งหมดกี่อัน
นี่มี 2 4 6มี6โหลด
2 4 5 6 6หลอด ทั้งหมดนี่แหละเอาละ
ติดหมดไหม
ติด
แน่นะ
เช็คแล้ว
เอาไป
เครื่องปั่น 85,000 เด้อ
เครื่องปั่นยังอยู่บ่
เดี๋ยวก็มีคนเอาครับ
รอได้นี่เด้ FJ อะไรนี่
FJ Hot Load
มีกี่ใบ
มี2ข้างในอยู่นู่นเดี๋ยวไปดูข้างในอันนี้เอาไว้ข้างนอก
ให้ดูก่อนให้ดูทรงด้านนอกจะเป็นแบบนี้
ครับ นี่แหลม
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ตัวไหนดี
แหลมตอง8
แหลมตอง8
อันนี้ ดอกละ400 บาท
400ถ้วน
ครับ400 ใหม่ๆเลยพี่น้อง
นะ โนเนมบ่
แบรนด์ผมนี่แหละลูกค้ามาขายคืน
อ๋อครับผม ใหม่ๆเลย
ใช่มือหนึ่งผมขายมือ 600ครับ
โอ้ สวยงามเลยครับพี่น้อง
ก็อันนี้ แอคเตอร์
ไปที่เอ็กเตอร์ตัวนี้
นี้ซ่อมมาแล้วนะครับแต่พระอาจารย์เขา ไม่เอาก็คือจะเอาครับ
AT 3600
คือผมจะเอาค่าซ่อมคืน
ครับ
4,000
4,000ถ้วน
4,000
แรงๆเลย
หม้อ2ลูกเลย
โอ้นะฮะ
หม้อ2ลูก 4,000ครับ
เอาเรกก่อน
แรก
6U
จักอยู่ล่ะ
6
6ลึกประมาณ10
17
17เนาะ
ตัวนี้เป็นแบรนด์ของตัวไหนอ่ะ
NPE
เป็นของ EP ป่ะโอ้นี่ยังสวยเลยเหรอเหล็กสวยๆ
นี่ NPE สวยๆ อันนี้1,900
1,900 บาท
ครับ 1,900นี่ไม่
แจ๋วจ้าบเลย
พร้อมนี้เลยชุดนี้เลยนี่
ไม่ ของอะไร
พร้อมสาย NTH หรือเปล่านี่
อ๋อ NTH ครับผมอันนี้500นะ
500 500ครับ
ให้สายด้วย
ให้สายหมดนี่แหละ
เจ๋ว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 
500มิกอันนี้สภาพเหมือน มือหนึ่งเลย
ครับ
นี่ มีอะแดปเตอร์ด้วยเด้อ
อ๋อมีอะแดปเตอร์ให้ด้วย
อยู่ข้างในนี่แหละอะแดปเตอร์มัน
จัดเลย
อยู่ข้างในนี่แหละครับ
ครับผม
อันนี้พันเดียว
1,000ถ้วน
ครับพันเดียว้
โอ นะฮะ
เนี่ย ก็มี driver rack
อ๋อยัง <laughs> ทางนี้ยังไม่หมดเลยจะไป
นี่
ทางนู้นอีกแล้ว
driver rack 260 RTA 260P อันนี้เทนะ
P ตัว มารินี่
กลับมานี่เทนะไม่ใช่ก๊อป
ครับ
อันนี้ขาย 5,900 นี่
5,900ยะ
ราคาเข้าพรรษา
นะฮะ
ครับราคาเข้าพรรษา
มันต้องจัดแล้วครับพี่น้องนะ FA
FA นี่สาวก FA
ตัวนี้จะเป็นรุ่น 5,000
รุ่นมันจะเป็นรุ่น DXB นะมันจะมีบางรุ่นเป็นDX
DXB
5,000 เฉยๆไอ้นั้นมือหนึ่งมันแค่
อ๋อ
12,000 13,000 อันนี้มี
อันนี้มี B ด้วย
D ก็คือ X
DXB
DXB 5,000 RMS ก็กำลังวัตต์นี้เท่ากับ ของ รุ่น 5,200 นะพี่น้อง
ครับผม
มือหนึ่งมันอยู่นี่แคปไว้อยู่
ไหน
เดี๋ยวสักครู่ครับ
เอาหลักฐานมาดูกันก่อน
เดี๋ยวจะหาว่ามกมิก
<laughs> เดี๋ยวโม้อีกเดี๋ยวว่าขี้โม้เปล่า
เนี่ย
ไหน
จะเป็นสีขาว นี่เห็นไหมครับมองเห็นอยู่เนาะ
ครับผม อ๋อนี่จะเป็น
นี่
DXB
ครับนี่ 5,000 RMS แต่ตัวนี้มันเป็นหน้าดำกำลังวัตต์ตามนี้เลย
ครับผม ครับ โอ้โหอย่างแรงอ่ะ
นี่ 2 โอห์มได้ด้วยนี่3,800 คูณ3,000 บวก 3,800 2 โอห์มนี่
ว้ายแรงแท้
อยู่แรงนะ18น่าจะใช้แนวละ4ดอก
เราขายกันที่
อ่ะ 14,500
14,500 บาท
ครับ มือหนึ่งเพลงนะตัวนี้นะครับ อันนี้
สวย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 ตัวนี้
สวยตัวนี้สวย
ไปที่อเลนที่เราเกริ่นกันไว้
นี่ อาเรน
QU 32
QU ครับก็จะมีตำหนิอยู่6ช่อง
โอ้เยอะจัง
ก็คือมันต้องขยับนะเสียงที่มันจะออกเนี่ย
อ๋อ
หยับแต่เสียงออกปกติไม่มีข้อแคกนะครับก็ขายตามสภาพ 34,500 บาท
34,500 บาทเจ้า
ครับ
QU 32 Allen Heath
QU ก็เอาไปเปลี่ยนสไลด์ก็ไม่กี่บาทหรอกสไลด์ก็ประมาณ700นี่แหละ
ครับผมนี่เอา
นั่นแหละมีเล็กให้ด้วยดิ
อันนี้มีเหล็กด้วยใช่ไหมราคา 30,000 เท่าไหร่นะ
เล็ก 34,500
34,500 บาทตัวนี้แถมเหล็กเลย
ครับ ขอกำไร500ครับ
ไม่ต้องเอาเยอะเอานี่ดิที่เราเกริ่นกันไว้ด้านนอก
นี่
นี่ตัวนี้ก่อนตู้ก่อนตู้ก่อนเอามี2ใบฮอนโหลด
นี่แหละเนี่ยนี่ มี2ใบฮอนโหลด
ครับ
2x1
พร้อมปากเลยบ่
พร้อมปากเลย เนี่ย ราคาถูกๆครับผม
ครับผม
1,750
ต่อใบ
ต่อใบ
ฮอนโหลดนะ
ใช่
ตะแกรงปั๊มอีก
ตะแกรงปั๊มเลย
ว้าย
มี2ใบใครช้าก็อด
จิงจกออกอย่างเดียวเลยวันนี้ <laughs>
นี่ครับ ยายแก้วด้วยเด้แก้ว
เจ้าจ้าบเลย
นั่นแหละนี่
อ่ะมาตัวนี้แหละอยากนำเสนอเหลือเกิน
อันนี้เดี๋ยวผมขอเช็คเลยราคา
อันนี้ทำไมต้องไล่
ผมจะขายพร้อมดอกเลย
อ๋อตู้ตัวนี้นะเป็น ทรงอะไร
12 PS
อ๋อ 12 PS นะครับผม
ดอกชนะเลิศ
แหลมเป็น NTS
แล้วก็คอม CC ตู้ ใบนี้พร้อมดัง
ครับ
ใบละ 3,000
ใบละ 3,000 ถ้วน
ครับ
สเปคนี่เลย
ครับอันนี้เพลงอันนี้มือหนึ่งนี่1,800 1,900แล้ว
คอมนี่ก็
คอมอีก คอม
700-800
ไหนจะตู้อีก
โอ้ ตู้เปล่า
ตู้เปล่าอีกนี่อีกเยอะแยะ
<laughs> เอาหนู
ใบละ 3,000
สี่ Channel อยู่ตรงนู้น
มาอีกสอง
อ๋อ VL มาอีกแล้ว
แท่น ครับก็ราคา4 Channel ก็ 43,500 บาท ครับเสียงดีครับเสียงดีตัวนี้เสียงดีมากนี่อันนี้เบสครับเบสอันนี้กลาง
43,500 นี่ครับผม อันนี้จะเป็นของ VL Audio เด้อพี่น้องนี่ครับ
VL แต่ไดเวอร์แลกมันไปแล้ว ไดเวอร์แลกพี่น้อยมาทำคลิปไปแล้ว
นี่ครับผม นี่นะฮะ
นี่ท่านไหนหาอยู่นะครับ
โอ้นะพลังเสียงดีมากเลยแล้วก็รายละเอียดเสียงก็ดี
ก็จะมี ครับมีอันนี้
ตัวไหนครับผม
ตู้เบส
ไหน
ช่างดุกช่างดิก
อ๋อช่างดุกนะครับชื่อของเขาก็จะเป็นเจ้า มาติเนสนะฮะ
ครับนั่นแหละ
ชื่อตู้เขานะครับช่างดุกนะครับผม
เสียงดีด้วยอาจารย์
โอ้ช่างดุกนี่เป็นคนทำตู้สวยนะนี่ไม่ธรรมดาครับผม
เสียงดีด้วย
นี่นะครับเจ้ามาติเนสตัวนี้นะครับน่าจะเป็นตู้หน้าเปิด
ครับ หน้าเปิด 2 ดอก
นะครับผม รูระบายจะเป็นแบบนี้ทั้งคู่เลยป่ะ
ใช่มี2รู
อ๋อจะเป็น2รู
ใช่มี2รู
นี่นะครับหน้าก็จะเป็นฟิลเตอร์ให้แบบนี้ดอกลำโพงเป็นดอกอะไร
ดอกมาจากโรงงานเขาเลยครับ
อ๋อที่เขาวิจัยมาเลย
ครับ ลูกค้าซื้อมามือหนึ่งนะซื้อมา 15,500 15,000 15,000 บาท
ต่อตู้
ต่อตู้
อันนั้นคือมือหนึ่งนะครับมาจาก
พร้อมดอก ครับ
บริษัทของอาจารย์ดุ๊กนะครับ
ครับ อันนี้ก็ขายใบละ 9,500 ครับ
9,500 บาท
ครับประหยัดไปเยอะ
สภาพนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับพี่น้องนี่
สวย สวยๆเลย เดี๋ยวผมจะถอดอันนี้ให้จะเอากราวนี่แปะตะแกรงแล้วก็เอาอันนี้แปะให้มันไม่ให้มันเห็น
เดี๋ยวยิงฟิลเตอร์ให้ยิงกาวให้
ครับ ครับ
9,500 ต่อใบ
ครับ 9,500 ดุก
ดุ๊ก Audio
ก็มี
Acoustic นะครับผมชื่อแบรนด์เขาตู้เขาก็จะเป็นชื่อ มาติเนสนะฮะอ่านผิดพลาดยังไงขอประทานอภัยด้วยภาษาอังกฤษเกรดศูนย์
อันนี้
ตัวไหนอีก
อันนี้หัวไม้
หัวไม้
หัวไม้ตัวนู้น
ตัวไหน
ตัวโปร
โปรตัวไหนครับนี่
โปรยูโรเทคตองหนึ่ง
ตองหนึ่งอันนี้เป็นหัวไมค์เขานะ
ครับ ใช่
โอ้สวยงามส่วน
อันนี้ไม่เกี่ยว
ตัวรับสัญญาณเขาอยู่นี่ใช่ไหม
ครับอันนี้ด้วยพี่น้อง
โอ้เดี๋ยว
อันนี้เทได้นี่
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนโปรยูโรเทคกลองสวยๆเลย
เอาไม่บอก ไม่ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติผมลองแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้ขายอยู่2,500
2,500 บาท
ครับ 2,500
แล้วก็ตัวนี้ Behringer เรียกอะไรนี่
interface
interface
ครับก็เอาไปใช้งานกัน
อันนี้ขายกันที่
ผมขาย 2,000
2,000 ถ้วน
ครับ
นี่ล่ะ
เราเตอร์500
500 บาท
ครับ
โปรยูโรเทค2ทางสวยๆ
โปรยูโรเทคอันนี้ถ้าเราบิดเบสแรงๆเนี่ยมันจะดังควกๆแกล้งก่อนนะ
มีตำหนิ
นอกอื่นปกติไม่มีอะไรข้อแคก
ครับ
ครับไม่มีข้อแคกมีแต่เบสเวลาเราเร่งมาเกินเลขศูนย์อ่ะมันจะคอกๆแต่ถ้าเราตั้งไว้เลขศูนย์อ่ะมาปกติ
โอ้ไม่มีใครเร่งถึงขนาดนั้นหรอก
นั่นแหละก็ขาย700ครับ
700 บาทแต่สภาพนี่ยัง
ครับ 700 สวย
ใหม่เลยนะครับผมแล้วก็มาที่เจ้า
ใช่
Behringer
บาเลนเจอร์
ตัวนี้จะเป็น
คอมเกต
คอมเกต
อันนี้แท้นะครับติ๊กเกอร์ยังไม่ขาด
ครับ
อันนี้ขาย 2,000
2,000 ถ้วน
ครับ 2,000
แล้วก็มาที่ Marini DPA
มาแล้วนี่ ครับอันนี้
260 RTA
แท้ครับ
แท้แน่นอน
ครับอันนี้2ส่วนดีแท้
ครับ
อันนี้ขาย 8,900
8,900 บาท
ครับไอตัวกล่องเนี่ยขายไปแล้วตัวที่มีกล่องนะขายไปแล้ว
เอาไปที่ปลั๊กไฟคมสัน
อันนี้ คมสันพร้อมเหล็ก
พร้อมแหลกนะ ครับผม
45 4,500
4,500 บาท
ครับสวยๆเลย
เอามา NPE RA
อันนี้
2900
ครับอันนี้สวย
ครับ
สวยสวยครับตัวนี้ อันนี้ขาย8,900ครับ
8,900 บาท
ครับมา NPE ตัวนี้
โอ้นะครับแล้วก็มาที่
8,900
Audio Jockey ครับผม AJH 8004
ครับอันนี้ติ๊กเกอร์ ครับติ๊กเกอร์ไม่ขาดทั้งสองเครื่อง
โอ้
กับสภาพสวย
อันนี้แรงนะครับ Audio Jockey ตัวนี้นะครับนี่นะครับสวยๆเลย
ครับ สวยๆตัวนี้สวยๆ อันนี้ขาย
แท่นละ
แท่นละ 10,800 บาท
10,800 บาทโอ้โหนะฮะ
ครับ 10,800 บาทครับ ท่านไหนหาอยู่เนาะ
นี่นะครับ 4x4 เนี่ยตุ๊บๆเลยนะครับผม
มีสองตัว ใช่นี่อันนี้
มาที่ Mix
นี่ออโต้
Auto ZMX 122
อันนี้หาย
อ๋อ
ไอ้ volume หาย
โอ้ volume ของ
ครับ เอฟเฟกต์ปกติ
เอฟเฟกหายแต่ว่าคือ
ครับ ใช้งาน
ใช้งานได้ปกติ
ครับใช้งานได้ปกติ
ตำหนิมีตรงนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับนั่นแหละ
สภาพสวยมากไม่น่าหายเลยอาจารย์หายได้ไงอ่ะ
สวยครับสวย
นะฮะหายไปไหนเนี่ย
อันนี้ไปเหมามาไม่รู้ว่าลูกค้าเกียร์ทำหายหรือเปล่า
เอาเปิดราคากันที่
2,000ครับ
2,000 ถ้วน
ครับ มี 2,000
อ่ะไปที่ไมค์
ไม่ ตัวนี้
ตอง 9B
มีปัญหา แต่พูดในปกติแต่เวลาเราออกจากเครื่องเนี่ยมันสัญญาณขวกขวากขวกขวากขวกขวากไม่รู้เป็นการอะไรเนาะ
อ๋อเหมือนกวน
ครับก็ขาย
ทั้งสองไมค์เลยป่ะ
ตามสภาพใช่มีกล่องอยู่นะครับก็ขายตามสภาพ
ครับ
อันนี้ขาย 800
800 บาทเอาไปเช็คกันเอาเองแล้วกัน
ครับ 800 เอาไปเช็คเอานะครับ
โอ้อะตอมสวยจังอาจารย์
อะตอมตัวนี้สวยๆ
นี่ครับผม
13,500ครับ ครับนี่
13,500เอาไปเลย904ครับ
สวยๆ 904นี้28,500
แล้วก็มาที่เจ้า 5,000 RMS
5,000นี้ 25,500
แล้วก็ตัวล่าง 3,600
ครับตัวนี้18,300ครับ
18,300 บาท
ครับก็มีประมาณนี้แหละแล้วก็
ไหน ดอกลำโพงไหม
มี
ตัวไหนเข้าอีก
อีกวะ
หมดเลยเฮ้ยนี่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 เด้นี่เกือบจะข้ามกันไปแล้วนี่
มี ไหน โอ้นี่
อ๋อไมค์กลอง
อันนี้เทได้นี่ครับ
ของอะไรอ่ะยี่ห้ออะไร
ซุปเปอร์ลักหรือเปล่า ไม่รู้ยี่ห้ออะไรไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ อ่านไม่ออก
แล้วก็
<laughs> นี่อันนี้มีครบเลย
เก่งภาษาอังกฤษกัน
ภาษาอังกฤษเราอยู่แต่บนยอดมะขามเปียก
นั่นแหละอ่ะ2,500
2,500 บาทพร้อมกล่อง
ครับ มีอันนี้ด้วยนี่
ตัวไหนครับผม
นี่พี่ผมลืม
อ๋อ
นี่
แท้แน่นอนมนแบบนี้
ครับแท้แน่นอน XA 12
เจ้าบาเรนเจอร์ XA 12 Midas ตัวนี้
ครับ 13,500
10,000โอ้นี่ใหม่จังอ่ะ
สวยครับสวย
โอ้โหนะนี่
เดี๋ยวยกให้ดูเลย สวยเลย นี่
จานนี้ใหม่จริง
นี่
เนี่ยครับผม
นี่ครับ
โอ้นะครับซื้อไปตอนวันที่18
สวย เดือน8 62
62ครับผมแต่สภาพนี่โอ้โหนะฮะ
แท้ เหมือนได้มือหนึ่งเลยอะ
เหมือนได้มือหนึ่งอ่ะ
ดูข้างล่างวะยังไม่มีรอยเลย เนี่ยจานดูข้างล่างวะ
เอา 13,500 บาทจวดเลยครับพี่น้องนะฮะ
500 บาท ครับ ได้ราคานี้แหละนะ
มีดอกไหมวันนี้
ดอกเยอะเลย
ไหนครับผมพาไปเยี่ยมพาไปชมหน่อยแซะ
มา สายสัญญาณ
สายสัญญาณ
มือสองเส้น
มือสอง
ละ100
เส้นละ100 บาท
ก็เรียกเอา
รับประกันตัวดีแน่นอนนี่ครับผม
นะ ผม
ดอก Challenger บ่
ครับอันนี้ผมจะยกทีละดอกไปเลย
นี่เอางั้นเลยนะ
ใช่มันจะได้ชัวร์ๆน่ะบางทีลูกค้าว่าของไม่ตามไม่ตรงปกอะไรบ้างอู้
อย่างนั้นอย่างงี้อีก
จัดให้ครับ
เฮ้ยก่อนส่งเราก็ถ่ายให้เขาดูไหม
มัน
จะ
ไม่มีเวลาถ่ายครับพี่น้อย
โอ้ยกหมดเลยนะอาจารย์
หมดเลยแหละ
อ๋อตัวนี้สภาพเป็นไงบ้าง
อ่ะตามนี้เลย นี่
อันนี้ส้มแน่นอน ไหม
เดิมเดิม
เดิมใช่ไหม
เดิมเดิม
มองไม่เห็น
นี่
Challenger 650 รุ่นมีน็อต
ครับ
เนาะตัวนี้
2,300
2,300 บาทเดิม
เดิม อันนี้ด้วย
อันนี้ Audio
อันนี้เดิมเหมือนกัน
D-Voice
ครับ
เดิม
เดิมเดิม
อันนี้จะเป็นรุ่น800 บาท
ใช่2,300
2,300 เหมือนกัน เนาะแคปหน้าจอกันเลย
ให้ดูแบบอันนี้เลย
อันนี้เป็น
อันนี้ PA
Audio D-Voice เหมือนกัน
ครับมันรุ่นใหม่รุ่นเก่าไม่รู้ดอก
ตูดทำไมแดงๆนี่เอาดูอันนี้เงาวับเลย
นะ นี่สวย นี่
ครับ
อันนี้สวย2,300
2,300 บาท
ครับอันนี้ก็
อ่ะไปที่ตัวนี้ครับผม
Audio D-Voice เหมือนกัน
ครับผม800 บาทอู้เงาวับเลย
สวย นี่
อันนี้ก็ 2,300 แล้วก็ไปที่
2,300ครับ มา 650 ตัวนี้ไม่มีน็อต
650ไม่มีน็อต เงาวับอีกแล้วครับพี่น้อง
นี่ นี่
นะฮะเหลือลืบอันนี้ได้จากบาท
นี่ 25
25
ครับ
เอาสำนันพ่อ
25พอ
โอ้ยอันนี้จะสูงนิดนึงเนาะ
อันนี้ดูน็อต
รุ่นมีน็อตครับผม
เดิมเหมือนเดิม
เดิม
23
23
ครับ ก็จะมี
แล้วก็ ไปที่ Audio Device 800
นี่ดูเลย
800หรือ 600นี่800 บาท
800
ดูดากเด้อพี่น้องปาดงามคักๆเลยครับผม
นี่ อันนี้ดอกละ2,300
2,300 บาท
ครับก็
แล้วก็ไปที่เจ้า
มี Challenger
Challenger PA 1,200 นะครับ
นี่
งามอีกแล้วครับพี่น้องนี่นะฮะ
นี่อ่ะอันนี้2,700
2,700 บาท
ครับ
ไหวไหมนี่
ไหว
มาครึ่งทางแล้ว
เยอะแยะอีกยาวไกลครับ
<laughs> ราตรีนี้ยาวไกลเอาลุย
อ่ะ Audio Device
เงาวับเลยครับพี่น้อง
มีตำหนิตรงนี้นี่
อ๋ออันนี้โดนหนอนเจาะนิดนึงไม่เป็นไรนิดเดียว
ก็ขายอยู่2,100
2,100
ครับ
โอ้มีรูนิดเดียว
ครับ
ขายตามสภาพเลย
อันนี้ด้วย Audio Device
อ้าว Audio Device ครับผม โอ้เงาวับ
สวยมับ23
23
จ้ะ
จัดเลยครับพี่น้องนะไม่ต้อง
อันนี้ก็ Audio Device
Device เหมือนกันนะครับผมอันนี้รุ่นตูดแดงเด้อพี่น้องนี่ โอ้ตูดงามมากครับเงาวับเลยนี่ครับรุ่นใหม่
23
อันนี้ก็23
ครับ อันนี้รุ่นน็อต
รุ่นมีน็อต650 นะครับเงาวับเหมือนกันครับพี่น้อง
นี่ เงาว่า 23
23อีก
ครับ
เอาละครับผม
สนใจตัวไหนก็แคบมาเด้อนะครับ
สิได้บอกว่าโบตรงปกกันอีกขี้ขานว่าว
มันมีหลายดอก ใช่ นี่
<laughs> อ่ะตัวนี้ ไม่เงาแต่ก็เดิมนี่ความเงาหายรุ่นมีน็อต
ไม่เงาเดิม 23
23ครับผม
อันนี้ดูน็อตเหมือนกัน
ครับผม เว้วเงาวับครับผม
มันเงา มาวับ
23
23
<laughs> ขายกันง่ายๆเลย
หวยจะออก23หรือเปล่า
เอาในมือเลยตัวนั้นใช้ SA ไหม
เอดี
ไม่ต้องเดา
มือ1,900แต่สภาพเหมือนมือหนึ่งเลย ดอกละ1,550
1,550
ครับ
สภาพสวยๆเลยครับพี่น้องแจ๋วๆเลย
ใช่ นะครับ
อ่ะแล้วก็ปิดท้าย
นี่ อันนี้อะไรนี่
Audio Device
Audio 800เหมือนเดิม นี่
ดี
อันนี้ซ่อมแล้วนี่
อันนี้ซ่อมบ่
ซ่อมแต่ไม่เบียดไม่อะไร
งามอยู่
2,000ครับอ่ะ
อันนี้เอา 2,000
ครับ
แล้วก็ตัวนี้
อันนี้ไม่รู้ยี่ห้อ
P Audio
ดีไว้เหมือนกันละมั่งนี่
อันนี้เป็น P Audio ครับผม
อ่ะตามนี้แหละ
นี่ครับผม
นี่น่าซ่อม
ซ่อม
ฝุ่นเข้า
ครับ
ก็ขายตามสภาพ2,000
อันนี้ก็ 2,000
ครับ
โอ้นี่เหลือทั้งนี้อีกเยอะเลยครับผมนี่
ใช่
ตัวไหนดี โอ้ JBL
JBL
อุ้ย
สวย
วัวนี่เงาวับเลยพี่น้อง
สวย
18 นิ้ว
ครับ
อันนี้
2,300
2,300 บาทมี2 ดอกนะ
ครับ ครับ นี่
นี่ครับผม
23
เงาวับเลยครับผมเจ๋วจ้าบเลย แล้วก็ไปที่เจ้า PA Audio Device 800 ครับผมตัวนี้มือ2ซ่อมแล้ว
ดีไว้ นี่จะน่าจะ
ซ่อมไหม
ซ่อม
เดิมไหม
ไหม
ซ่อมบ่ไม่รู้อะ
ดู ถ้าซ่อมมันต้องมีกาว
บอกยัง ซ่อมแล้วนี่
ซ่อมเนาะอ่ะซ่อมก็ 2,000
เนี่ยใส่เกลือ เนี่ยครับผม
2,100อ่ะ
<laughs> เหนื่อยหรือยัง
ยัง
อ่ะ 1,200 บาทอ๋อไปทางนู้นก่อนโอ้ยนี่ไอตูดแดงอยู่แล้ว
นี่ อ่ะ ตูดแดง
เงาวับครับพี่น้องตัวนี้23
23 จ้ะ อันนี้ก็
800
800
อันนั้นก็เงาวับอีก
23
23เหมือนกัน
ครับ
นี่แล้วก็
Challenger
1,200 บาทนะครับ P Audio
อันนี้ตำนี้เห็นไหม
โอ้โครงแตก แต่ว่าไม่มีผล
ไม่มีผลต่อเสียง
ใช้งานได้ นี่ครับผมแต่เดิมนะ
เดิม
นี่ครับผม
2,500
2,500 บาท
อันนี้ผ้า น้อย
ผ้าโดนอะไรโอ้ผ้าปะ
นี่ มันน่าจะโดนผ้าปะมา
น่าจะมีอะไรขีดข่วนแต่เขาใช้งานได้นะครับเดิมๆเลยนี่
ตู
อ๋อก็ปะให้สวยแล้วนี่ครับผม
ดมัน
รุ่น 1,200
นั่นแหละ 2,500
2,500 บาท
ครับ
ครับผมแล้วก็ตัวนี้โอ้โห
ตัวนี้เดิม เดิมทั้งสองดอก
เงาวับเลยพี่น้องเงาวับเลย นะตัวนี้งามงามว้าวนะ
นี่ เดิม
เดิมสวยๆตามนี้เลย
2,700
2,700 บาท
อันนี้หน้าก็ผ้าเหมือนกัน
อ่ะ BM
ก็มี BM
เหลือ4ดอก
สี่ดอก ดอกละ1,750
ดอกเดิมบ่
ทั้งเดิมทั้งซ่อมเนี่ยจะขาย
คละเลยอ๋อแต่ทำได้สวยมากเลยดูอะเปิดหมวกแบบเนียนงิบเลยเนี่ยนะ
1,700 เนี่ย นั่นแหละ
สวยสวยสวยครับผม
ก็มีประมาณนี้นะครับที่เข้ามานะครับ ก็จะมีแหลมเป็นโกดังเลย
แหลมก็อันละกี่บาท
อันละ400
นี่ครับผมมา
NPE P Audio นี้550
มีเป็นตับเลยครับ 21ก็ยังอยู่เด้อพี่น้องซับบูเฟอร์
ครับ 21มี ครับ
นะครับแล้วก็21นิ้ว18นิ้วก็มีเยอะแยะมากมายนะครับผม
ใช่
power ก็
power
น่าจะได้ชมกันแล้วนะครับผม
มี ลึกมีนั่นแหละที่ยังไม่ได้
ตัวไหน
ลง นู่นตัวข้างล่าง
ไปเลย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 มาไหนไหนอยู่ตรงไหนครับผม
มา
เผื่อได้ราคาถูกๆก็จะจัดจะจวดเลยครับพี่น้อง
นี่ 3,900
อ๋อ PA 100 3,900 บาท
3,900
นะครับผม
ตอนนั้นก็
L เข้ามาบ้างไหมช่วงนี้
L มีมาเรื่อยแหละ L มีเยอะ
นี่ครับผม L โอ้นี่ L 2004 V2
มีเยอะเลย
นี่ครับผม 9,500 นะครับ L 2004 V1 ก็ 8,800 นะครับผมก็มีประมาณนี้
ใช่ที่เข้ามา
นะครับสินค้าแล้วมีโปรเจกต์ตัวไหนไหมที่กำลังจะเข้ามาอีก
โปรเจกต์ก็จะมีตู้แหละ
ตู้ตัวไหนครับผม
เป็นตู้บริษัท
แบรนด์ไหน บริษัทไหนครับผมบอกได้ไหม
น่าจะเป็นอเมเจอร์ครับ
นี่มีน่าจะเป็นด้วยอาร์เมเจอร์จะเข้ามากี่ใบ
ครับน่าจะเป็น 24ครับ
24ใบ
ครับ
18 นิ้ว
18
ตัวชูของเมเจอร์เลย
ใช่ครับกำลังรื้อครับกำลังรื้อ
แต่ได้แต่ตัวไหนมาเบสหรือว่าเสียงกลาง
เบสครับผม
ได้แต่เบส
ใช่น่าจะเบส
ราคาแพงไหม
น่าจะใบละ 4,500 ครับ
ตู้เปล่า
ตู้เปล่า
อ๋อเดี๋ยวรอชมแล้วกันเนาะหรือว่าดูใน YouTube ของอาจารย์ลักษณ์ก็ได้ลักษณ์อิเล็กทรอนิกส์ทาง YouTube Facebook ก็เหมือนกันทั้งหมดเลย
4,500 ครับ ใช่ ใช่ ครับ ใช่ครับ
นะครับผมก็
ก็มี
มีอะไรจะฝากถึงลูกค้าไหมที่สนับสนุนเข้ามา
ประมาณนี้ ก็ขอบคุณ FC พี่น้อยนะครับที่อุดหนุนทางร้านเล็กๆนะครับอยู่อำเภอสตึกนะครับ
อืม
สินค้าก็มีการถลอกปอกเปียกนิดหน่อยนะครับเราอย่าไปซีเรียสนะครับของมือสองนะครับก็คือบางชิ้นบางตัวนะครับมันอาจจะมีรอยนะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าเคยเจอแล้วเคสล่าสุดนะครับก็คือ ส่งรูปให้ดูนะครับก็ตกลงกันซื้อนะครับแต่ไปถึง เขาบอกว่า เครื่องน่ะมีรอยนู่นนี่นั่นมันรอยนิดเดียวนะครับก็คือมันรอยข้างล่างนะครับรอยข้างล่างแต่เราก็ไม่ได้ถ่ายเนาะเราก็ถ่ายแค่ส่วนมากก็จะถ่ายด้านบนด้านหน้าด้านข้างนะครับ
อืม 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 อ๋อใช่ครับ
ใช่
power ส่วนมากไม่ได้ถ่ายด้านล่างให้
นั่นแหละครับก็เจอมาก็ไม่เป็นไรครับก็คืนตังค์ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ
ก็คือเหมือนเดิมมีปัญหาทางเรายินดีเคลมให้ทุกชิ้น
ใช่ครับ ครับ ใช่ก็จะแจ้งนิดนึงนะครับก็ ถ้าของไปถึงนะครับก็พยายามอัดคลิปไว้นะครับอัดวิดีโอเป็นหลักฐานนะครับ
คือต้องแจ้งก่อนนะครับว่าสินค้าที่เขารับประกันไม่ใช่ว่าพี่น้องไปดองเป็น3-4อาทิตย์นะครับ
ครับ ใช่ ใช่
เอาจริงๆอ่ะ ไปถึงวันนี้ปุ๊บแกะเลยแล้วลองเลยนะครับท่านจะมาบอกว่าท่านไม่มีเวลาไม่ได้ไปดองไว้1เดือนแล้ว
นั่นแหละ ครับ ใช่
ให้เขามาตามรับผิดชอบมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันก็แย่เนาะคือ
ทีหลังมันก็แย่นะครับ ใช่
ท่านต้องมีเวลาลองนะครับผมมันจะได้จบนะครับ
ใช่ครับ ก็ฝากอันนี้มันเป็นมือสองเนาะอาจารย์เนาะมันไม่ใช่มือหนึ่งนะครับ
ฝากไว้ด้วย ของอิเล็กทรอนิกส์มันรู้จักเสื่อมสภาพกันได้กระทบกระทั่งอะไรกันได้ก็คือรีบเช็ครีบดู
ใช่ครับ ใช่ครับมันก็มีตาม ใช่ ครับนั่นแหละประมาณนี้แหละครับอาจารย์ก็ฝากด้วยเนาะร้านเราก็ต้องขออภัยด้วยนะครับว่ามีเก็บเงินปลายทางไหมร้านเราไม่มีเก็บปลายทางนะครับ
อ่า ครับผม
แล้วก็อีกอย่างนะครับถ้าอาจารย์ท่านไหนอยากได้จะเอาชิ้นนี้นะครับ เพราะว่าถ้าส่งบัญชีไปแล้วก็อยากให้อาจารย์รบกวนรีบโอนหน่อยนะครับเพราะไม่งั้นคนอื่นที่เขาทักมาเงี้ย
เสียสิทธิ์
ก็คือเขาก็รออยู่นะครับแต่ บอกว่าผมไม่เอาแล้ว แล้วที่คนที่จะเอานะผมหาไลน์ไม่เจอนะครับก็
อืม
ทักมาเยอะนะครับอันนี้จริงๆนะครับ
อ๋อเอาเป็นว่าคือถ้าท่านจะเอาอ่ะ
ครับ ก็พร้อม
ท่านระบุรีบโอนดีกว่าเพราะว่าท่านอื่นเขาก็จะอยากปิดเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่ครับผมก็จะแจ้งลูกค้าก่อนว่าจะโอนตอนนี้เลยไหมแต่ถ้าไม่โอนพรุ่งนี้ก็ว่างั้นพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
นะครับ
ก็แต่ผมก็ยังไม่ได้ส่งบัญชีไปก็คือ
อืม
เจ้าอื่นมาปุ๊บผมพร้อมโอนผมก็ส่งบัญชีไปเลยคือผมไม่ได้แย่งว่าไม่ได้แบบว่าอยากขายนะครับมันไม่ใช่นะอาจารย์
มันเสียสิทธิ์ครับพี่น้อง
ก็คือคนมันเยอะนะครับก็
อืม
FC อาจารย์ก็เยอะแล้วก็ ราคาถูกๆนี้นะมันก็มีเยอะนะครับ
อืม
ผมก็ <laughs> ไม่รู้จะทำไงนะครับก็อยากให้ ท่านไหนที่พร้อมแล้วก็โอนมาปุ๊บผมก็จะล็อกไว้ให้นั่นแหละครับก็ฝากด้วยเนาะนะครับ
อ่า โอเค ครับผม
ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ
ครับขอให้ร่ำขอให้รวยหมานๆเหมือนเดิมไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับผม ครับ <laughs> สาธุ